การที่ผู้หญิงเราจะมาอยู่ต่างประเทศให้มีความสุข ปัจจัยหลักเลยก็คือคู่ชีวิตของเรานะคะ เมื่อคุณจะต้องไกลบ้านมาต่างภาษาไม่มีสังคมด้วยนะคะ คู่ชีวิตเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นได้แม้อากาศจะหนาวติดลบนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยากให้คุณมาฟังนะ ผู้หญิงทุกคนนะคะที่จะมาเดินสายมาดามนะคะ เราจะต้องสร้างพื้นฐานชีวิตคู่ของเรายังไงให้ปังค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะบอกเคล็ดลับค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้ความรักของเราครั้งนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ ให้คุณเนี่ยไปอยู่กับเขาในต่างแดนโดยที่คุณไม่โดนเขาเอาเปรียบนะคะ ซึ่งผู้หญิงทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันที่จะเจอความรักที่ดีค่ะ คลิปนี้ค่ะเราจะพาคุณไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาคุณนะคะมาทำให้ความรักของคุณครั้งนี้มีคุณภาพนะคะ แล้วเมื่อคุณมาอยู่ต่างแดนเนี่ยคุณจะได้ไม่โดนเขาเอาเปรียบนะคะ ซึ่งผู้หญิงเราทุกคนนี่แหละค่ะใฝ่ฝันอยากเจอความรักที่ดีนะคะ อยากเจอคู่ชีวิตที่สามารถอยู่กันได้ไปจนแก่เฒ่า โดยที่เราเนี่ยก็มุ่งไปหาแต่คนที่ perfect นะคะ คิดว่าเขาเนี่ยแหละจะพาเราไปเป็นเจ้าหญิงได้นะคะ โดยลืมคิดไปว่าเราจะรักษาความดีที่เขาเคยทำให้เราตั้งแต่ตอนรักแรกพบเนี่ยทำยังไงให้มันอยู่กับเราได้ตลอดไปนะคะทำยังไงให้เขาเนี่ยให้เกียรติเราตลอดไปนะคะ ไม่ใช่แค่เริ่มต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเตรียมตัวที่จะเจอความรักที่ดีกันค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะถามเนาะว่าเอ๊ะทำไมการที่เราจะเจอความรักที่ดีทำไมเราจะต้องเตรียมตัวใช่ไหมการหาแฟนบนโลกออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วว่ายากแล้วนะ แต่การที่เราจะทำให้เขาดีกับเราตลอดไปเนี่ยยากกว่านะคะนะเมื่อคุณได้เข้ามาจับจองหัวใจ ใครสักคนได้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็จะไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะยังไงต่อใช่ไหมคิดว่าทำยังไงก็ได้เขาก็รักเราแล้วนะคะผิดค่ะนะคะผิดนะคะถ้าคุณจับจองใครได้ใจใครได้แล้วนะคุณยิ่งต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยคุณทำให้ความรักหลุดมือไปคุณจับเขาได้แล้วว่าคุณจับจองหัวใจเขาได้แล้วว่าแต่คุณทำให้เขาหลุดมือคุณไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะความชะล่าใจตรงนี้แหละค่ะซึ่งเราคิดว่าเขารักเราแล้วนะคะซึ่งถ้าบางคนเนี่ยเข้ามาปรึกษาไวนะคะเราก็ยังพอช่วยได้อยู่พี่ทอก็ยังพอช่วยได้อยู่แต่ถ้ามาในกรณีที่มันสายเกินแก้แล้วมันก็ไม่อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะเกินที่จะดึงเขากลับมาได้แล้วนะคะแล้วเราจะทำยังไงคะให้เขาเนี่ยให้เกียรติเรานะคะทำยังไงให้เขาเนี่ยรักเราเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะทำยังไงให้เขาเนี่ยเห็นเราเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขานะคะซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะคะเจอกันแล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะเจอกันแล้ววางแผนมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะคือ จะบอกว่าหลายคนเนี่ยก็จะดีใจนึกว่าชีวิตคู่ของเราเนี่ย happy ending แล้วนะเขาวางแผนให้ฉันไปอยู่ประเทศเขาแล้วนะคะ จะพาเราไปอยู่กับเขาแล้วอุ้ยเราดีใจนะ ดีใจจนแบบว่าเราทำได้หมดทุกอย่างแล้วเราไม่เขาเรียกว่าไม่รักษา คุณภาพตรงนี้ของเราไว้แล้วนะคะ ซึ่งหลายคนนะพลาดตรงนี้นะคะ พลาดในจุดนี้นะคะ ซึ่งเรื่องจริงนะคะ ในชีวิตจริง ๆ มันไม่เหมือนในหนัง ไม่ใช่ว่าการที่เราได้ไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ยชีวิตมันจะจบมันจะ happy ending นะคะ จะบอกว่าชีวิตจริงเพิ่งเริ่มต้นค่ะ สิ่งที่มาดามมือใหม่นะคะ หรือสาวๆส่วนใหญ่เนี่ย จะบอกว่าผิดพลาดก็คือช่วงนี้เลย ช่วงนี้เลยนะคะ ไม่ได้ช่วงหาแฟนนะ ช่วงที่คุณนะคะ คิดว่าเขาเนี่ยเอาคุณมาอยู่บ้านเขาแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณผิดพลาดใหญ่เลยนะคะ คือคุณใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลย โดยที่คุณไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะ คือคิดวาดฝันเอาไว้แล้วอะนะ จินตนาการไว้แล้วอะความสวยหรูของชีวิตนะคะ ฉันจะมาเป็นมาดามต่างแดน ฉันจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ฉันจะมาทำงาน ฉันจะมาเก็บเงิน ฉันจะมาเปิดร้าน ฉันจะมาทำธุรกิจนู้นธุรกิจนี้ blah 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 นะคะ ขายนู่นขายนี่ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ การที่เราจะมาทำอาชีพในต่างประเทศอะนะคะ ซึ่งภาษาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ หลายคนคิดว่ามาถึงปุ๊บทำงานได้เลยนะคะ บางคนมีวิชาชีพติดตัวมาจากเมืองไทยนะคะ เคยทำเปิดร้านสปามาก่อน เคย ทำเสริมสวยมาก่อน คิดว่าจะมาต่อตรงนี้ได้เลย เอาจริงๆ หลายๆหลายๆอาชีพนะคะ มาถึงปุ๊บคุณไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในต่างแดนได้นะคะ คุณจะต้องพับมันเก็บเอาไว้นะคะไออีโก้ตัวตนของคุณทั้งหลายแหล่ที่อยู่เมืองไทยนะคะ คือส่วนใหญ่คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะมาทำงานต่อได้เลยที่ต่างประเทศนะคะ ในวิชาชีพของคุณนั้นๆนะคะ ซึ่งคุณคิดผิดนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถน้อยอาชีพมากที่คุณสามารถมาต่อติดได้ในต่างประเทศนะคะ นอกจากคุณจะมีความสามารถจริงๆนะคะ มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษดีๆนะคะ คุณก็จะมาต่อได้ แต่ในกรณีที่คุณนะคะ พื้นฐานภาษาไม่ได้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งไม่ได้คล่องนะคะ หรือภาษาที่3ของคุณไม่ได้เลยเนี่ย คุณจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะคะ ในต่างแดนนะคะ ชีวิตในต่างแดนของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีหน้าที่การงานอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยคุณก็ยอมทิ้งงานทิ้งการดีๆของคุณมาเนาะ วิดีโอก็อยากจะให้คุณเนี่ยมาดูก่อนเนาะ มาดูว่าคุณเนี่ยปรับตัวได้หรือเปล่า ซึ่งบางคนเนี่ยคุณมีอีโก้สูงมาจากเมืองไทยนะคะ คุณรับได้ไหมกับงานที่คุณจะต้องมาทำในต่างประเทศแบบนี้นะคะ การที่คุณเนี่ยจะไม่ได้แบบว่า มีหน้ามีตาในสังคมเหมือนเดิมแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยคุณไม่เข้าใจตรงนี้คุณจะต้องมาดูก่อน มาดูให้เห็นก่อน ซึ่งบางครั้งเนี่ยบางคนนะคะ มาวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ย2ครั้ง3ครั้งแล้วคุณก็ยังไม่ได้เห็น บ้านเมืองของเขาจริงๆไม่ได้เห็นสังคมของเขาจริงๆว่าเขาเป็นอยู่ยังไงนะคะซึ่งคุณก็ยังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งมากมายนะคะนับประสาอะไรกับผู้หญิงที่มาถึงแล้วก็ตั้งใจที่จะมาอยู่เลยนะคะซึ่งคุณไม่มีข้อมูลอะไรตรงนี้เลยนะคะมาอยู่ให้รู้ก่อนค่ะว่าเราปรับตัวได้ไหมอยู่ได้ไหมมาดูลู่ทางก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะที่นี่นะคะการที่คุณจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะซึ่งคุณก็จะต้องฝึกฝนนะคะไม่สามารถที่จะมาถึงปุ๊บทำงานได้เลยนะคะน้อยคนมากที่มาถึงปุ๊บเราได้ทำงานเลยนะคะคุณจะต้องมานั่งเรียนภาษานะคะแล้วข้อแรกเลยนะคะสิ่งที่พี่ทอจะให้เคล็ดลับนะคะทำยังไงให้ผู้ชายเนี่ยนะเขาจะดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายนะคะให้เกียรติเราตลอดเวลานะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมาอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเกรงใจเราอยู่แบบนี้นะคะข้อแรกเลยนะอันนี้พี่ทอบอกก่อนนะคะคุณจะต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนคุณยังมีความสัมพันธ์แบบนี้แหละตอนที่ยังคบหาดูใจกันนี้แหละนะคะไม่ใช่ว่าคลิปนี้ทำเพื่อเฉพาะคนที่จะกำลังมาเป็นมาดามเท่านั้นคุณที่กำลังเป็นมือใหม่กำลังคุยกันอยู่กำลังจีบกันอยู่คุณจะต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะข้อแรกก็คือการห้ามค่ะห้ามที่จะเป็นฝ่ายรุกค่ะข้อนี้อย่างที่บอกค่ะ คือห้ามตั้งแต่ตอนเริ่มจีบกันเลยนะคะห้ามเป็นฝ่ายรุกรุกทุกกรณีค่ะอะไรก็แล้วแต่ห้ามรุกเขาค่ะนะคะ ห้ามทำตั้งแต่ตอนเริ่มจีบจนถึงช่วงที่มาอยู่ด้วยกันเลยนะคะนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณอยากให้เขาเห็นคุณเป็นของมีค่านะคุณจะต้องให้เขาเกิดความพยายามนะคะต้องให้เขาเกิดความพยายามยิ่งพยายามมากเท่าไหร่เขายิ่งเห็นคุณเป็นของมีค่าค่ะนะคะเขาจะยิ่งดูแลคุณอย่างดีรักษาคุณอย่างดีค่ะอย่าแสดงออกมากมายค่ะว่าเราอยากมาอยู่บ้านเขาเราอยากมาต่างประเทศเราอยากมาทำงานต่างประเทศอยากยังไงก็เก็บเอาไว้ในใจนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณไปทวงถามเขาทุกวันว่าเมื่อไรคุณจะทำวีซ่าให้ฉันมาเที่ยวบ้านคุณสักทีนะคะหรือทวงว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับฉันสักทีหรือทวงว่าเมื่อไหร่จะโทรหาฉันหรือทวงว่าเมื่อไหร่จะบอกรักฉันเมื่อไหร่จะส่งเงินให้ฉันใช้อะไรแบบนี้ค่ะห้ามเด็ดขาดนะคะอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณพูดนะคะความรู้สึกท้าทายเสน่ห์ในตัวคุณจะหายไปในทันทีเลยค่ะนะคะยิ่งผู้หญิงบางคนเนี่ยจะบอกว่าคุณอะเริ่มต้นหาข้อมูลทำวีซ่าด้วยตัวเองนะโดยที่ผู้ชายไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยนะคะโดยแบบว่าคือ บอกเลยนะเวลาถ้าคุณหลังจากที่คุณได้มาอยู่บ้านเขาได้มาเที่ยวบ้านเขาแล้วอะคุณจะไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีจากเขานะคะโดยฝ่ายหญิงเราอาจจะคิดว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาชักช้าไม่ทันการบ้างนะคะหรือเขาไม่มีความรู้ในด้านการ ทำวีซ่าบ้างนะคะ จะบอกนะคะ การที่มันไม่มีใครเป็นมาก่อนหรอกนะคะ ทีนี้ถ้าเขาอยากให้คุณไปหาเขาจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีความพยายามค่ะนะผู้ชายเขาจะต้องมีความพยายามเขาจะหาข้อมูลเองอย่าลืมนะภาษาก็ภาษาของเขานะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะต้องวิ่งเต้นพยายามด้วยตัวเขาเองนะคะ เรื่องนี้เตือนจริงๆนะพี่ทอซีเรียสนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปเร่งรัดนะคะ ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณค่าคุณหายนะคะ ถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดีเนี่ยคุณก็จะต้องให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกพยายามกับคุณมากๆนะคะ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเขาไม่พยายามล่ะคะ ถ้าเขาไม่พยายามนะคะ ก็เขาไม่ได้รักคุณมากพอไง ผู้ชายถ้าเขาไม่พยายามนั่นคือเขาไม่ได้รักคุณมากพอ เขาไม่ได้อยากได้คุณมากพอนะ แล้วคุณจะไปยอมเสียเวลาลดศักดิ์ศรีของคุณไปทำไม ใช่ไหม นะ คือไปถึงคุณไปถึงไปบ้านเขาปุ๊บคุณก็ไปเป็นแม่บ้านไปทำอาหารไปดูแลบ้านให้เขาไปดูแลลูกให้เขานะคะ เสมือนคุณเป็นแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะออกปากออกสิทธิ์ออกเสียงอะไรได้เลยนะคะ โดยที่เขาไม่ได้เห็นคุณเป็นคนสำคัญนะคะ คือมีอะไรก็ไม่เคยปรึกษาคุณอยากทำอะไรก็ทำนะคะทำเหมือนคุณเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้จะเอาไหมถ้าไปแล้วแบบนี้จะเอาไหมแล้วพี่ดอจะบอกนะบางทีคุณค้นพบแล้วว่ามันไม่ใช่คบกันไปสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ใช่นะคะ การที่คุณจะเดินถอยออกมาเนี่ยพี่ท้อคิดเลยนะ บอกเลยว่าคุณทำได้คุณสามารถทำได้คุณอย่าไปบอกว่ามันเสียเวลานะคะอย่าบอกว่ามันเสียเวลา เพราะว่าการที่เราไปเรียนรู้แล้วเรารู้เร็วนะคะ รู้เร็วว่ามันไม่ใช่เนี่ยแล้วการที่เราถอยออกมาดีที่ว่าดีกว่าที่คุณจะเอาชีวิตคุณไปทิ้งนะไปจมปลักกับความทุกข์ทั้งชีวิตนะคะ ถ้าคุณค้นพบว่ามันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ ข้อที่2ถ้าคุณอยากให้เขานะคะ ปฏิบัติดีกับคุณนะคะ ความรักที่ดี จะต้องมีความเสมอภาคกันจำไว้นะ จะต้องมีความเสมอภาคกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาสูงเราต่ำแบบนี้ไม่ใช่นะคะ จะต้องเป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติกัน ให้เกียรติกันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ เสมอกันเหมือนเพื่อนนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเพื่อนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คุณอยู่กับใครแบบนี้นะคะคบกับใครแบบนี้ตอนนี้นะคะ คุณพยายามทำแบบนี้ค่ะทำให้ตัวเราเสมอกัน อย่าไปอยู่กับเขาแล้วเราตัวเล็กนิดเดียว ไม่เอา ถ้าเรารู้สึกตัวเล็กกับใครเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้เขานะคะ เอาตัวเองออกมาค่ะ เวลาเราไปอยู่กับใครเนี่ยเราจะต้องตัวใหญ่เสมอกันนะคะ ตัวใหญ่เสมอกันอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็เริ่มมาจากตั้งแต่ต้นตอนคบกันอีกเหมือนเดิมค่ะนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่กล้าแสดงความคิดเห็นนะ กล้าที่จะขัดใจเขานะ กล้าจะพูดในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะมันเป็นพื้นฐานนะคะในการใช้ชีวิตร่วมกันเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีตรงนี้คุณก็จะรู้สึกอึดอัด นะอึดอัดเวลาที่เราไปอยู่กับเขาอีกหลายๆเท่าทวีคูณเลยนะคะเวลาที่เราจะต้องไปอยู่ต่างแดนไปอยู่บ้านเขาอะเพราะเราจะรู้สึกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวนะคะเพราะเราจะรู้สึกว่าเขาละเลยเขาไม่ได้ดูแลเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรานะคะการอยู่ต่างประเทศนะให้มีความสุขเนี่ยปัจจัยหลักเลยก็คือตัวสามีเราเนี่ยตัวแฟนของเรานี่แหละนะคะคู่ชีวิตของเราเนี่ยแหละนะคะเมื่อคุณจะต้องไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองไกลพี่น้องนะคะญาติพี่น้องนะคะต่างภาษาไม่มีสังคมเลยนะคะคู่ชีวิตของเราเนี่ยก็จะเป็นต้องเป็นหลักให้เราจำเป็นต้องเป็นหลักให้เรานะคะเพราะว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่กับเขาที่ต่างแดนเนี่ยได้อย่างมีความสุขนะคะไม่ใช่แบบ homesick อยากแต่กลับเมื่อบ้านเมืองไทยแบบนี้นะคะคุณก็จะไม่รู้สึกมีความสุขกับชีวิตคู่เลยนะคะนะหลายคนเนี่ยจะบอกเลยว่าโอ้มีความทุกข์มากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวอีกมีความทุกข์มากกว่าตอน มีสามีคนไทยอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ก้าวเข้ามาแล้วนะคะก็จริงๆพี่ทอคนที่กำลังก้าวเข้ามาใหม่เนี่ยพี่ทอคือจุดที่พี่ท้ออยากจะบอกคุณมากกว่านะคะเพราะคนที่ก้าวพลาดมาแล้วเนี่ยจริงๆมันก็หวนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมทีนี้สำหรับคนที่มือใหม่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอันนี้คือจุดประสงค์ที่พี่ท้ออยากจะมาบอกคุณนะคะนะแล้วทีเนี้ยในอีกกรณีหนึ่งค่ะเวลาที่เรารู้สึกตัวเล็กเนี่ยนะคะเวลาความสัมพันธ์เวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยเวลาผู้ชายเนี่ยเราไปอนุญาตให้ผู้ชายปฏิบัติไม่ดีกับเราเนี่ยเวลาเช่นเวลาทะเลาะกันแล้วเขาไล่เราออกจากบ้านนะคะนะไล่เราออกจากบ้านการที่ทะเลาะกันแล้วลงไม้ลงมือหรือการพูดคำหยาบพูดไม่ดีกับเราอาละวาดเรานะคะแบบนี้นะคะพี่ท้อจะบอกว่าคือส่วนหนึ่งนะคะเกิดมาจากตัวผู้หญิงเรานี่แหละนะเกิดมาจากตัวผู้หญิงเรานี่แหละคือเราเนี่ยอนุญาตให้เขามาทำกับเราตั้งแต่ต้นนะคะหรือการที่คุณนะคะไปปฏิบัตินะคะแบบนั้นกับเขานั่นเองค่ะอยากให้เขาให้เกียรติเรานะคะอยากให้เขาพูดดีๆกับเราเราก็ต้องทำให้เขาเห็นค่ะนะคะโชว์ให้เขาเห็นค่ะว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วเราก็ไม่อนุญาตให้เขามาทำไม่ดีกับเรานะคะการที่เราไม่อยากให้เขาเนี่ยมาทำร้ายร่างกายเราตบตีเรานะคะคุณก็อย่าไปเขาเรียกว่าไปยั่วยุอารมณ์เขานะคะอย่าไปเที่ยวขว้างปาข้าวของไปตบตีเขาก่อนแบบนี้นะคะผู้ชายเขาก็จะเกิดอารมณ์ได้นะคะนี่คือการยั่วยุใช่ไหมหรือว่าการที่คุณพูดคำหยาบการเริ่มต้นพูดคำหยาบครั้งแรกเนี่ยอย่าให้เกิดเลยนะคะการพูดอยู่ด้วยกันเนี่ยพูดจาให้เพราะๆเข้าไว้นะคะพูดจาเพราะๆพูดจาด้วยเหตุผลนะคะผู้ชายจะเกรงใจนะคะแล้วก็คุยด้วยน้ำเสียงที่เรียบๆนะคะคือการที่เราไปตะคอกใครหรือไปพูดด้วยการความมีอารมณ์เนี่ยคนจะไม่ฟังเราเขาจะไม่ฟังเราเลยนะคะแล้วก็ตรงกันข้ามด้วยเขาก็จะตะคอกเรากลับมาเหมือนกันนะคะก็ต่างคนต่างแรงอย่างเงี้ยเข้ามานะคะซึ่งคนที่ทำให้ผู้ชายเป็นแบบนี้ก็คือตัวเราด้วยนะคะอยากให้เขาเป็นยังไงเราต้องเป็นแบบนั้นให้เขาเห็นนะคะอยากให้เขาให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติเขานะคะให้เกียรติตัวเราด้วยนะเพื่อที่เขาจะได้ นะไม่มาพูดจาไม่ดีกับเราไม่มาทำให้เราเสียใจอย่าอนุญาตให้เขาทำครั้งแรกก็อย่าให้ทำนะคะคือถ้าทำครั้งแรกเนี่ยคุณจะต้องแสดงจุดยืนออกมานะว่าเรารับไม่ได้นะคะกับการปฏิบัติของคุณแบบนี้นะคะเราไม่ชอบนะคะอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขานะคะเราจะต้องรู้นิสัยแฟนเรานะคือทุกคนเนี่ยผู้ชายแต่ละคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างนะคะนะเรารู้ว่าเขาขี้โมโหหรือเปล่าถ้าเรารู้ว่าเขาขี้โมโหเราก็อย่าไปยั่วเขานะคะอย่าไป ยั่วยุคือมันเราจะต้องเรียนรู้กับการจัดการอารมณ์ของฝ่ายผู้ชายด้วยนะคะคือพี่ทอจะบอกนะคีย์หลักนะคะเราอยากได้แฟนที่ดียังไงอยู่ที่ตัวเราเลยนะคะนะปั้นได้เลยนะปั้นได้เลยเหมือนเราปั้นลูกเลยนะคะเราอยากให้ลูกเราเป็นเด็กดียังไงเราก็นะใส่ข้อมูลดีๆลงไปให้นะคะใส่สิ่งดีๆลงไปให้แล้วเขาจะเกิดความภาพจำดีๆค่ะนะคะเขาจะผู้ชายเนี่ยจะเกิดภาพจำดีๆในสิ่งที่เราทำให้เขานะคะปฏิบัติให้เขาดูแล้วเดี๋ยวเขาทำตามค่ะข้อที่3ข้อนี้นะคะก็คือห้ามตามใจเขาจนตัวเราลำบากค่ะนะคะผู้หญิงเราเนี่ยเวลาเราเจอกันใหม่ๆเนาะเราก็พยายามที่จะทำดีกับเขาใช่ป่ะนะอยากเอาใจเขาเนาะทีเนี้ยมันเอาใจจนฝืนนิสัยของเราไงนะคะการฝึกนิสัยผู้ชายนะเหมือนการเลี้ยงลูกของเราเลยค่ะนะคะตามใจมาก spoil มากก็เสียนะคะ เหมือนเราเลี้ยงเด็กเลยเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราตามใจ spoil มากลูกเราก็เสียเหมือนกันนะคะคือ เริ่มต้นอ่ะผู้ชายอ่ะเขาก็ take care เราดีแหละเหมือนกันนะคะเราก็พยายามจะ take care กลับไปกับเขาให้ดีนะคะแต่ทีเนี้ยตัวเราเนี่ยทำให้เขาเคยตัวนะคะนะจริงๆแล้วผู้ชายฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเขาจะช่วยงานบ้านผู้หญิงได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเป็นหน้าที่ของเขาเลยนะคะคืองานบ้านเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ผู้หญิงเลยนะคะในต่างประเทศนะไม่เหมือนเมืองไทยนะทีนี้เราก็จะต้องมานะเรียนรู้ค่ะนะพอเราเข้ามาในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะปรนนิบัติพัดวีนะทำให้เขาทุกอย่างจนเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเป็นคอยนั่งกินอย่างเดียวนะคะคุณทำทุกอย่างเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบคุณทำเองหมดเลยในบ้านนะคะพี่ทอจะบอกสาวๆเลยนะว่าคุณไม่ต้องพยายามทำอะไรมากมายนะคะตอนที่คุณมาเที่ยวเยี่ยมเยียนบ้านเขาหรือตอนที่ยังข้าวใหม่ปลามันนะคะนะคือถ้าคุณจะทำคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะทำมันได้ตลอดไปไหมนะคะคุณจะอยู่กับเขาแล้วคุณทำได้แบบนี้ตลอดชีวิตไหมคุณต้องคิดก่อนนะในสิ่งที่คุณจะทำนะอย่าไปบ่นเขานะในวันที่อยู่ด้วยกันมานานๆแล้ว มาบ่นทีหลังว่าคุณไม่เห็นช่วยอะไรฉันเลยฉันทำคนเดียวฉันเหนื่อยนะอะไรแบบนี้นะคะคือเหมือนตอนที่เราสอนลูกอะเวลาเขาเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ให้เขาหยิบจับอะไรเลยใช่ไหมป้อนข้าวลูกทำให้ลูกทุกอย่างเลยพออายุ18ปุ๊บมานั่งบ่นเขาค่ะว่า เขาไม่ช่วยเราทำงานเลยนะคะเขาเป็นเด็กที่ไม่เอาไหนเลยอะไรแบบนี้คือบ่นไม่ได้นะต้องว่าตัวเองเพราะตัวเองไม่สอนลูกนะเพราะฉะนั้นค่ะผู้ชายก็เหมือนกันนะคะจะให้เขาเป็นเด็กดีของเรานะคะก็ต้องสอนเขาดีๆค่ะนะคะอย่าไปสปอยเขาเยอะนะคะคือเข้าใจนะคะว่าคุณน่ะซาบซึ้งเวลาที่แฟนคุณเนี่ยทำวีซ่าให้นะคะออกค่าตั๋วเครื่องบินให้นะคะหรือว่าดูแลคุณอย่างดีตอนที่คุณมาอยู่ต่างประเทศนะคะคุณก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจก็อยากจะตอบแทนบุญคุณเขาเนาะแต่อยากให้คุณคิดค่ะคิดไปยาวๆค่ะว่าคุณจะทำแบบนี้ได้อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าในสิ่งที่คุณทำนะคะอย่าให้มันเป็นเพียงแค่โปรโมชั่นนะคะนะคือเราจะต้องไม่ต้องพยายามเอาใจเขามากมายจนไม่เป็นตัวของตัวเราอะนะคือทำปกติธรรมชาติตัวคุณเลยเป็นยังไงก็เป็นเลยนะคะทำอาหารไม่เป็นก็บอกเขาฉันทำอาหารไม่ได้เรื่องทำอาหารห่วยแตกก็บอกเขาไปนะคะแต่ฉันจะพยายามนะคะคือถ้ามาอยู่กับคุณฉันก็จะพยายามที่จะเรียนรู้มันอาจจะไม่ได้อร่อยมากมายนะแต่ฉันก็จะพยายามแล้วกันนะคะหรือว่าการที่เราไม่ได้เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนมากมายนะคะการที่เราทำความสะอาดบ้านไม่ได้ perfect มากมายเราก็ให้เขาเห็นค่ะว่าเราเป็นแบบนี้ค่ะคือไม่ต้องมานั่งแบบว่า พยายามในช่วงต้นนะคะแล้วเดี๋ยวพอตอนปลายเนี่ยคือไม่ทำอะไรเลยแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างเหมือนเรานั่นแหละเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายเมื่อก่อนทำไมดีดีทำไมตอนนี้มันนิสัยไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากเขาเรียกว่าความสม่ำเสมอตรงนี้มันจะต้องมีทั้งตัวเรานะคะตัวเราที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายด้วยนะคะพยายามที่จะแสดงตัวตนแท้ๆจริงออกมาในช่วงแรกๆนี่แหละค่ะนะคะเวลาอยู่ด้วยกันไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาต่อว่ากันเขาก็จะได้รู้แล้วว่าอ๋อเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นนะคะคือไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนค่ะอะไรที่ไม่ถนัดก็บอกว่าไม่ถนัดนะคะทำอาหารไม่ได้ก็บอกเขาไปนะคะงานบ้านไม่เรียบร้อยก็บอกไปนะคะคือเขาต้องรับได้คือถ้าตัวเราเป็นแบบนี้นะคะแล้วตัวเราทำให้เขาเห็นว่าตัวเราเป็นแบบนี้แหละ นะคะฉันเป็นแบบนี้แหละฉันเป็นคนพูดแบบนี้แหละก็ให้เขาเห็นว่านิสัยเราเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะรับได้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเขาเลือกคุณตอนที่คุณเป็นแบบนั้นนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณจะต้องนำมาปฏิบัตินะคะใครที่จะเดินทางนะคะมาเป็นมาดามสายฝอนะคะคุณก็จะต้องรู้ตรงจุดนี้ค่ะแล้วก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้อง ประคับประคองให้ดีนะคะกับความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนะคะ การที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะมันจะต้องมีอย่างสม่ำเสมอเลยไม่ใช่ว่าได้เขาเป็นแฟนแล้วเราก็ละเลยตรงนั้นไปนะคะพี่ทอก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เจอความรักที่ดีนะคะได้มาใช้ชีวิตที่มีความสุขในต่างแดนนะคะไม่ต้องมานั่งทุกข์ในตอนปลายนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะฟังคลิปนี้แล้วลองนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติดูได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย